สวัสดีค่ะ หลังจากที่ป้าได้ปล่อยคลิปภาษา จีนเสียงในฟิล์มไปรัวๆนะคะ ก็มีเสียงเรียกร้องจากเด็กๆมาระงมเลยนะคะว่าฟังไม่ออกฟังไม่ทันแปลไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องกลับ สลับมาเป็นภาษาจีนเบื้องต้นอีกนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากประโยคง่ายๆเลย เหมือนกับที่เราเรียนภาษาอังกฤษอะว่าเป็น this is a cat อย่างเงี้ย เราจะเริ่มจากนี่คือแมวนะ ดีไหมเป็นประโยคง่ายๆก่อนอ่ะ เราจะเป็นภาษาจีนอย่างไร นี่คือแมวหนึ่งตัวนะคะ นี่ก็คือเลี้ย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  คือคำกริยาของประโยคนี้เลยนะคะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นคือก็คือแห่นั่นเองนะคะ แล้วหนึ่งตัวก็คือหยิดจัก เรากลับมาที่หนึ่งตัว ตัวคือลักษณะนามนั่นเอง ลักษณะนามหมายถึงคำที่ใช้แสดงลักษณะของนามนั้นๆ เช่น 1 ตัว 1 ขวด 1 แผ่น 1 ก้อน เป็นต้น โดยที่ มันจะอยู่หลังเลขนะคะไอลักษณะนามตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นภาษาไทยเรียกต่างกัน ภาษาจีนเราก็เรียกต่างกันด้วย ในที่นี้เป็น 1 ตัวก็คือหยิดจักนะคะ ถ้าเกิดเป็น 1 ขวดก็หยิดก๊วด1อันก็หยิดไก้ เนาะ1เล่มก็คือหยิดปุ้น1แผ่นก็คือหยิดเพี่ยนเป็นต้นนะคะ ถ้าสนใจเดี๋ยวจัดเป็นลักษณะนามเฉพาะอีกคลิปหนึ่งเลยก็ได้นะคะอ่ะก็กลับมาถึงแมวก็คือเงี่ยว เพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งประโยคอันนี้มามันก็จะกลายเป็นว่า เลี้ยแห่หยิดจากเงี่ยว นะ ถ้าจะเป็นหมาก็ได้เลี้ยแห่หยิดจากแก้ว เป็นกระต่ายเลี้ยแห่หยิดจากทู่ หรือจะ2ตัวก็ได้เลี้ยแห่เรื่องจากเงี่ยว เลี้ยแห่เรื่องจากแก้ว เลี้ยแห่เรื่องจากทู่นะคะ ซึ่งพอเรารู้ว่าวิธีการผูกประโยคเป็นแบบนี้แล้ว ต่อไปเราเห็นอะไร เราก็แต่งประโยคในใจได้เลยนะคะ เป็นการฝึก ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องออกเสียงก็ได้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะบ้าก็ตามนะคะอ่ะต่อไปเราก็ไปดูประโยคที่เกี่ยวกับคำว่ามีในภาษาอังกฤษที่บอกเมื่อสักครู่ก็คือ there is there are นะคะ ก็คือมีแมว1ตัว มีหมา1ตัว มีกระต่าย1ตัว2ตัว3ตัวคำว่ามีภาษาจีนเราก็คือคำว่ายิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็แมว1ตัวก็คือหยิดจากเงี้ยวเหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นประโยคง่ายๆที่เราสามารถพูดได้ก็คือยิ้วหยิดจากเงี้ยว ยิ้วหยิดจากแก้ว ยิ้วหยิดจากทู่ หรือจะมี2ตัวก็ได้ ยิ้วเรื่องจากเงี้ยว เรื่องจากแก้ว เรื่องจากยิ้ว เรื่องจากทู่ประมาณแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าการแต่งประโยค ภาษาจีน ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเกิดน้องๆ ท่านไหนสนใจ อยากให้ป้าจัดมาแบบเทียบจากภาษาอังกฤษมาขักกา ก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษนี่ป้าถนัดนักนะคะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ